แล้วเนื้อพระสรรเป็นเนื้อละเอียด ก็เหมือนใกล้ๆกับแมงเพชรนะ เนื้อเหมือนพระซุ้มกอเลย โหนี้นะ พระเครื่องแต่ละรายการที่
แจ่มทั้งนั้น
จัดให้ โหจะเอาว่าปิดให้ทันนะกล่องเนี้ยผมเอา 13,000 พอ
เอา 13,000 ครับ
องค์เดียวเกิน
ปิดแล้วตามด้วย 13,000 ปิดครับ 13,000 คุณอาทวี
รายการนี้พี่ทวีเอาว่าองค์เดียวก็ พอแล้ว
อาจารย์ช่วยเหลือผู้ถูกยากได้บุญแรงครับ
ดูไหมว่าการที่ผมยังซื้อพระชาวบ้านอยู่อะนะพี่อริยะใช่ไหมฮะ พี่ทวีเนี่ยเป็นคนบอกผมว่า ช่วยเขาเถอะ นะเศรษฐกิจแบบเนี้ย คนอื่นน่ะพระแบบเนี้ยเขาไปขายที่ไหนไม่ได้ แต่ว่าในไลฟ์ของ สันขวานน่ะ นะครับเป็นไลฟ์ที่มีคนดูเยอะ มีคนซื้อพระ ให้ช่วยชาวบ้าน นั่นแหละครับก็อยู่กันมาจนถึง ถามว่าในนี้มีอะไรเกินแล้ว อันนี้ที่ไหน อันนี้ที่ไหนครับราคาด้วยราคาด้วย อ่ะเกิน อันนี้เราเอาอะไรโอ้ 13,000 หรือ 12,000
อ่ะ
13,000นะครับ นี่ครับ อินโดจีน เฮ้ยแต่ปกโพพิมพ์นี้เราไม่เคยได้นะแบงค์
โอ้หายากหายาก
โอ้โหโอ้โหสวย
หายาก
อ๋ออินโดจีน
อินโดจีนแต่ปกโพบางทีเจอโยโย่
ใช่ใช่ใช่โอ้
ใช่ไม่สวย
อันนี้สวย
โห
ขนาดตรงไปแต่ว่าเนื้อยังกึกเป็นอย่างนี้นะ
นี่ไงพี่ ปกโพตรงนี้เป็นของบาคุณผม
ก็ใช้บางขุนมาทอดไง
ใช่ใช่
นะฮะอันนี้เนื้อว่าน
ของบาคุณ มีความสุขทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับครับอาจารย์สมเด็จปกโพอินโดจีนคุณพี่ทวีปิดไปเหรอครับ
ใช่ครับ
เข้ามาพอดียินดีด้วยครับไข่ปานดำดูสวยสมบูรณ์ไลฟ์นี้คุณอาทวีคุ้มสุดๆเลยค่ะ จิตใจยิ่งใหญ่ครับอาจารย์โอ๊ต สมเด็จอินโดจีนครับโอ้โห
เนื้อว่านบูบุญ
แบบนี้ถึงยุคครับอินโดจีน
ใช่
โอ้ตอนนี้ต้องวัดกันว่าถึงยุคไม่ถึงยุคอีกนะพี่ โอ้โห
เนื้อว่านปูบุญดูง่ายไหม
ดูง่ายไหมครับ โอ้โหกรอบเงินลงยาสุดยอดเลย
ใช่เอาว่า2องค์เกินแล้วแต่มีทั้งหมดในถาดนี้คือ นะ1 2 3 4 5 6 7 8มีบัตรรับประกันมาให้ผมด้วยผมบอกพี่เอาพระอย่างเดียวพอ บัตรไม่เอาไม่มีที่เก็บ
โอ้โหดูง่ายนางกวักปูบุญ ชุดนี้เป็นคุณอาทวีได้นะครับ 13,000 บาทครับ ลงยาสุโขทัยครับแบบนี้ เนี่ย
บางกล่องก็ให้ไม่ได้นะเนี่ย บางกล่องเนี่ยแยกกับไอ้เจ้าหลานโอมัน เนี่ยแยกมาเก็บไว้ นี่ยังมีวัดหนัง ตะกรุดพ่อแทน โอ้มงคลเก้ามาอยู่แล้วเนี่ยลูก เนี่ยมงคลเก้า พ่อพิน
ที่ลูกพี่ก็ซื้อมาเนี่ยวันนั้นนะ
อันนี้สวยปู่สุข ก็เก็บไปดูไปอันนี้ของพี่ทวีนะอันนี้ รายการแรกของการประมูลวันนี้มีคนต้องการพระสรรชัยนาท
โอ้โห
บ้านพี่โอคุณเลย
นิยมปิดเท่าไหร่ครับจานโอ้โหเดี๋ยวสักครู่นะครับพ่อผาง
พอผางเนี่ย พอทีหลังมาแยกให้รู้ว่าพระท่านมีทั้งหมด12บล็อก ก็แพงทุกบล็อกอยู่แล้วยิ่งมาเกิดประสบการณ์โดนระเบิดไม่เป็นไรอีก
ธรรมชาติเลยอะ พอผางปี18เกิดประสบการณ์กับทหารล่าสุดครับพี่วานพอผางมีประสบการณ์ทหารแขวนไปรบที่ชายแดนครับน้องบาส โอ้โหทองหนา พระสวยทองหนาครับองค์นี้ โอ้โห หันข้างมาตกใจทองเลยครับหนามาก
อ่ะเข้าสู่โหมด
โอ้โห
อลังการยอดนิยมกัน
เลี่ยมทองใหม่มี 30,000 แน่องค์นี้ โอ้โห มา 25,000 แล้วพี่
25,000ยังไม่ได้ราคาทอง
ยังไม่ได้ราคาทองนะพี่ยัง
เดี๋ยวก่อน
คำว่าเริ่ม
เดี๋ยวก่อนผมอยากคุยเรื่องพระสันกับพี่โอคุณก่อน
พี่โอคุณมาแล้ว พระสันเมืองชัยนาทเป็นพระศิลปะอู่ทองสันนิษฐานว่าสร้างประมาณช่วงอยุธยาตอนต้น กุดังๆเป็นที่นิยม เช่นกุทายานวัดสองคบ วัดสองคบ แล้วก็วัดมหาธาตุวัดบรมธาตุพี่โอคุณ ขนาดของหลวงพ่อกวยทอดพิมพ์ นี้ยังเป็นแสนเลยครับ โอ้โห
จะหา
หลักแสนครับ
พระสันชัยนาทแท้ๆเนี่ยไม่ง่ายนะ ผมอะขนาดมีองค์หนึ่งผมยังหัก ผมยังสั่งเลี่ยมทองไว้เลย
อืม หลักแสน แสนขึ้นไปครับพระสันชัยนาท
จะมีโอกาสได้เจอพระสันแท้ๆเนี่ย ไม่บ่อยเพราะเป็นพระที่เขาเก็บไปแล้วเขาไม่ยอมขายออกมา
หลักแสนครับพระสันชัยนาท
นี่ แล้วเนื้อพระสันเป็นเนื้อละเอียด ก็เหมือนใกล้ๆกับแมงเพชรนะ เนื้อเหมือนพระซุ้มกอเลย แท้ไหมดูง่ายกันดีไหม แท้ไหมดูง่ายดีไหมเลี่ยมถ้าเกิดเลี่ยมโบราณแบบเนี้ยนะ มาแท้ออโต้การเลี่ยมอ่ะก็คือให้คุณเก็บเลี่ยมเดิมไว้มันคลาสสิก
พระสันพิมพ์ไม่เคยเห็นเลยครับพี่อริยะ
ครับนี่ลีลา
โอ้โห
หายากกว่าพระสันนั่ง
กุทายานวัดบรมธาตุอยู่ทางอำเภอสรรบุรีกุบรมธาตุกุส่องคบกุเขื่อนชนลประทานอยู่ในตัวเมืองพี่โอคุณ
ขอบคุณมากๆครับ
โอ้โห ครบสูตรตามตำราครับพระสันองค์นี้พระสันยืนหายากกว่าพระสันนั่ง ทอง 30,000 ทำไม่ได้แน่นอนครับใบนี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
้
นี่
พระเป็นแสนทองอีกเกือบครึ่งแสนโอ้โห
อ้าวขอเขียนราคาใส่มือ ขอเขียนราคาใส่มือ
เขียนราคาใส่มือนะครับรายการนี้
ค่อยๆคิดนะว่า การที่เราจะเป็น นักสะสม เราเข้าสู่วงการพระ นะฮะ แน่นอนครับ เราต้องการที่จะมีของที่เป็นที่สุด หรือสูงสุดของวงการ ถ้าพูดถึงเมืองชัยนาทก็ต้องพระสันนี่แหละ นะครับ เก๊เพิ่มให้100,000ดีไหม นะเก๊ไม่ต้องไปคืนเต็มอะเก๊เพิ่มให้100,000พระนะยิ่งเป็นพระแพงอ่ะผมบอกแล้วยิ่งเข้าใจง่ายยิ่งดูง่ายถ้าใช้ความเก่าในการดู
พิมพ์ลีลาสองหน้าเลยเหรอครับพี่โอคุณ
ถูกหน้าเดียวก็ว่าหายากแล้วพี่โอคุณ
โอ้โห
อันนี้สองหน้า
สองหน้าครับพี่ ทองกระตลับ
หน้าเดียวก็ว่าหายากแล้วนะ พระเนี่ยผมเอาว่าถ้าอยู่ในมือ เซียนพระกุอะ100,000เขาก็ไม่ขาย พระสันเนี่ยไม่มีมาหมุนเวียนในวงการเลยนะจะเจอแต่ของพ่อกวยมาถอดพิมพ์ ถ้ายุคเกจิยุคถึงเนี่ยไม่เห็นในวงการเลยมีการหมุนเวียนน้อยกว่าบ้านกลางมีการหมุนเวียนน้อยกว่าถ้ำเสือน้อยกว่าไผ่ผาซี่กับพระรูปอีก นะฮะ โอ้นี่ถ้าพร้อมแล้ว
องค์นี้เกิน 90,000 แน่นอน
ต้องบอกว่าทองอ่ะก็ต้องมี
อุ้ย
30,000 กว่า
โอ้โห
ก็ทององค์เล็กๆก็จะต้องเลี่ยม 16,000 17,000 18,000 แล้วอ่ะ
เปิดแรกมาเวลาเดินครับคำว่าเริ่มมาแล้ว มาที่ 35,000 บาทครับ เวลาเดินแล้ว ไล่ยกเหมือนองค์ที่นั่งเลยครับ อยู่ที่ 35,000 บาทครับเปิดแรกครับมาที่ 40,000 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 40,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้ดิเขาคุยกันในเซียนมะกุพระศาสตร์อาชัยนาก็ที่เขาว่าอาพระศาสตร์นั่งหลายยก ผมมีนะแต่อันนี้ลีลาเจอน้อยกว่า
โอ้โห
อันนี้ใส่กันมาเท่าไหร่40,000ได้ราคาทองยังไม่ได้ราคาพระ
มาที่ 40,000 บาทครับราคาสุดท้าย เนื้อจะค่อนข้างละเอียดเหมือนพระกุกำแพงเพชรแต่ผงสุพรรณจะละเอียดที่สุดพี่โอคุณ อยู่
ก็ถ้าได้องค์นี้ไปนะ ถ้าเจอ นะซุ้มกอเนื้อนี้ลีลาเม็ดขนุนเนื้อนี้ ผงสุพรรณเนื้อนี้จ่ายตังโลด
เลี่ยมทั้งกรอบเก่าเก็บรายละเอียดสุดๆทอง 40,000 ทำได้ไหมนี่มาที่ 40,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 42,000 บาทมาที่ 45,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 45,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 47,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 47,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ผมบอกเลยนะไอ้ราคาหลักหมื่นกับพระที่หาไม่ได้แล้วในวงการ นะเจ้าสัว นะคนมีหน้ามีตาในสังคมคนใหญ่คนโตในสังคมล้วนแต่ต้องการที่จะได้พระเครื่อง หลักๆแบบเนี้ย ไว้ใช้พุทธคุณครอบครองประดับบารมี
ของพ่อกวยทอดพิมพ์ไปยังเป็นแสน เลี่ยมทอง 35,000 พระต้องมี 70,000 ใช่ครับพระกู้ตังชัยนาทหายากยิ่งปิดตาทายานหายากมาก
ถูกครับ
พี่วรลาพลแห้วเพชร มาที่ 47,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โหองค์นี้เหลือเวลากันอีกนะ40 ฝ่าวินาที
มาที่ 47,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 48,500 บาทมาที่ 49,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าทองก็เลี่ยมไม่ได้แล้วครับ พระอย่างเดียวก็ไม่น่าได้
อยู่ที่ 49,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เท่าไหร่นะ โอ้โห นะอยู่ที่การตั้งสติในการเก็บเลยครับ เมื่อคนอะดูพระเป็น ก็จะแข่งกันหาของที่เป็นตำนาน ถูกไหมครับถ้าลำพูนมีพระรอด นะฮะกำแพงเพชรมีซุ้มกอชัยนาทก็มีพระสัน
มาที่ 49,000 บาทมาที่ 49,300 บาทมาที่ 49,700 บาท
ผมเห็น50,000ไปแล้ว
มาที่ 50,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 50,300 บาทมาที่ 50,500 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 50,500 บาทนะพี่ราคาสุดท้ายครับเกือบจะได้ค่าทองแล้วอยู่ที่ 50,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
อันนี้หักทองไปแล้วพระเหลือ 20,000 ถ้าซื้อพระสันแท้ๆได้ 20,000ก็นะ
โอ้โห มาที่ 50,500 บาทมาที่ 51,000 บาทมาที่ 51,000 บาทมาที่ 51,000 บาทที่คุณอาทวีครับราคาสุดท้ายอยู่ที่คุณอาทวี 51,000 บาทครับราคาสุดท้าย โอ้โหมาที่คุณอาทวีนะครับ 51,000 บาทปิด ไปแล้ว
นะครับ
โอ้โห ปิดไปที่คุณอาทวีนะครับ 53,000 บาททวนโอ้พี่บอยมา511ไม่ทันพี่สากล511ไม่ทันนะครับพี่มานะ515ไม่ทันครับรายการนี้
สมศักดิ์ศรีแล้วก็แน่นอนครับอย่างที่ผมบอกเลยว่าเมื่อคนอะ รู้จักวงการพระเครื่องจริงๆรู้จักพระเครื่องทั้งหมด ดูพระเป็น นะ เขาย่อมอยากได้ของที่เป็นสุดยอดแล้วพระเครื่องแบบนี้ ไม่ได้มีให้เห็นง่ายๆแล้วแน่นอนครับอย่างพี่ทวีเป็นต้นแบบให้เห็นแล้วว่าถ้าเป็นคนใหญ่คนโตนะถ้าเป็นนะคน นะที่คำวอดในวงการพระเป็นนักสะสมตัวจริงเขาเก็บพระแบบนี้แล้วพระแบบเนี้ย มีใบสั่งมากมายที่อยากจะนะ เช่าครอบครองแต่ไม่รู้จะหาพระจากไหน คุณค่าของพระสันชัยนาทนะเพื่อนๆให้รู้เลยนะครับสำหรับผมนะ ลำพูนนะมีพระรอด กำแพงเพชรมีซุ้มกอ สุพรรณมีผงสุพรรณ พระสันชัยนาทไม่ได้เป็นรองพระ เบญจภาคีที่ผมได้เอ่ยมาเลย เพียงแต่พระสันนะพี่โอคุณมีน้อยพระสันเก็บกันไปก่อนจนหมด ผมต้องบอกอย่างนี้นะพระสันเนี่ยมีน้อย เก็บกันไปก่อนจนหมดจึงไม่มีหมุนเวียนมาเป็น10 ปี ในขณะที่ผงสุพรรณยังมีคนยอมเปลี่ยนมือนะเปลี่ยนมือก็จะมีราคาเพิ่มขึ้น แต่พระรอดจะมีการเปลี่ยนมือซุ้มกอมีการเปลี่ยนมือนางพญายังหาเปลี่ยนมือได้ พระสันนะเป็นกลุ่หนึ่งเลยที่ผมอะ เล่นพระมา25 ปีเนี่ยทั้งได้เห็นและได้ซื้อเนี่ย ไม่ถึง3 องค์ แล้วได้ซื้อสามองค์สี่องค์เนี่ยในช่วงเนี่ยเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย
เหรียญดวงเลี่ยมทอง โอ้โห ยินดีด้วยครับพี่ทวี เบอร์ 1กรุเมืองชัยนาท เครื่องดีเลยมากเลยค่ะ ลุ้นมากเลยค่ะ เนื้อละเอียดมากเลยครับ พี่โอคุณที่สุดครับพี่ทวี
และที่สำคัญแท้เข้าใจง่ายเท่ากับพระแค่
โอ้โห
20,000 กว่าบาทเอง
ใช่ อื้อหือ
นี่เท่ากับพระแค่ 20,000 กว่าบาทเองนะไม่เป็นไรครับ ไม่ได้คิดถึงกำลิ่มกำไรอะไรเลยนะพี่ๆเพื่อนๆอยู่ด้วยกันวันนี้มีความสุข
ยินดีด้วยค่ะ คุณอาทวี ได้พระเก่ามีมนต์ขลังมากเลยค่ะ
นะฮะก็เอาว่ามีความสุขไหมวันนี้
มีความสุขไหมครับพี่ๆ เหรียญดวงเลี่ยมทอง รอชมเหรียญทองคำครับ พระสรรค์ชัยนาทเป็นพระที่มีประสบการณ์กับผมโดยตรง